เฮ็ดหยังจะเตรียมมันกับข้าวไว้ให้ทั้งอ้ายเพิ่นบัดทั้งอ้ายเพิ่นมา
สิยังว่าเบิ่งป่านี่แหละเนาะสิได้หยังก็
โอ้เป็นปลายังปลา
มีซุปหน่อไม้แน่แล้วก็ออมหมูออมหยังแน่แล้วก็หยัง
ปลาปล่อยบ่
แม่นปลาปอย
เป็นปลาหยังปลานิลปลาหยัง
ปลาหยังเขาเอิ้นปลาหยังปลาปากบ่
อื
ปลาโต
ม
ขาวๆแดงๆนั่นนะหรือปลาไหนปลาหยัง
ใหญ่อะบ่เนาะ
บ่ใหญ่ดอกหาก็ปล่อยวังใดนี่
โอ้ถ้าว่าใหญ่เนาะข่อยสิหาธงก่อนตัวไหลใหญ่ข่อยก็จำใส่ธง
จักจักสิได้
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สาวบัวกะมาหาสาวพรเพิ่นอยู่นาของสาวพรเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อก่อนหรือว่ามื้อวานนี่ก็มี เอฟ ซี หรือว่ามีอ่าวาวเนาะหรือว่าอยู่พังไทยนี่แหละมาหาทางสาวพรเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ชาวบัวก็เลยมาหาสาวพรเพิ่นหรือว่ามาโอ้ลมกับเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้กะทางสาวพรเพิ่นกะนั่งอยู่นำสาวบัวพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวบัวปรับกล้องให้พี่ให้น้องตอนนี้กะเอากะมานั่งกับสาวพรเพิ่นเนาะสบายดีเด้อสาวพร
โดยสบายดี
โดยมื้อนี้กะข่อยพุกมาเถียงให้เถียงหน้าเจ้าเลยมื้อนี้
โดย
อืมคือมาหน้าแต่เช้าแท้สาวพร
มาช่วยเวียกพอ
ซอยเวียก
โดย
ก็คือข่าวเจ้านี่เกี่ยวเรียบร้อยได้เนาะ
โดย
อืมเดี๋ยวเจ้ามาเฮ็ดหยังอะนะ
ว่าสิเอาเผือง <laughs> ขึ้นไว้
เอาเพื่อง เอาเพื่องขึ้นหางไว้
โดย
อืมมือว่านนี่บ่มี เอฟ ซี หรือว่าผู้บ่าวมาหาบ่
โดยเมื่อวานนี้
อืมเพิ่นมาจากคนน่ะ
คนเดียว
คนเดียว
โดย
มาแต่ไทย
โดย
เพิ่นมาได้จากมือแล้ว เพิ่นหะ
สองสองมื้อ
สองมือ
โดย
อืมเพิ่นมาฮอดแต่มาหาเจ้าเลย
แม่น
อืมไผเพิ่นมาไผพาเพิ่นมาน่ะ
สาวไหล
โอ้ เอฟ ซี ของสาวไล่
โดย
เพิ่นพามาหาเจ้า
โดย
ก็คือเจ้าอันกับหนุ่มไทยนี่ก็เคยได้ร่มได้คุยกันบ่
ก็เว้าคุยก็บ่ได้คุยเนาะมีแต่ทักแชตกันซื่อๆ
อืมก็คือฮู้จักกันได้จักเดือนนะทางกับอ้ายผู้นี้
ก็โอ้ก็ ก็โดนเติบแล้วเนาะก็จำบ่ได้แล้วก็โดนอยู่แต่ว่าทักมาซุมื้อแต่ว่ามื้อตอบมื้อบ่ได้ตอบอะนะแต่ว่าให้โทรคุยก็เออก็บ่ก็บ่ได้โทรคุยอะ
อืม บ่ได้โทรคุย
แม่น
อืมมีแต่แบบเรา เขียนหรือว่า เขียนเขียนหากันเว้าอะไรกันเนาะ
แม่น
อืม แล้วก็ทางอ้ายเพิ่นว่าสิมาหา
โดย
ช่วงช่วงเกี่ยวข้าวแล้วบ่
มีแต่เพิ่นบอกว่าเออมื้ออื่นสิไปหาเด้อ ว่าจั่งซี้เออก็ให้ไปบ่ถามหั้นนะ
ก็คือ อืม
ทักมาหาเราเออเราก็แล้วแต่เนาะอยากมาก็มาเราว่า
เพราะว่าเขาแล้วเกี่ยวข้าวแล้ว
แม่น
<laughs> ก็เลยถ้า
มาลิ้นมาหัวก็มาได้เราว่านั่นนี่แหละ
อืม ก็คือช่วงอ่าที่เกี่ยวข้าวเลยจ้ะทางอ้ายเพิ่นบ่ได้อยากมาบ่
บ่แหล้วเนาะเพิ่นก็เวียกของเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็เออมาบ่ได้ดอก
อืม
<laughs>
ก็คือแล้วเกี่ยวข้าวแล้วเฮาก็ ทางอ้ายเพิ่นก็อยากมาเฮาก็เลยให้ทางอ้ายเพิ่นมา
โดย โดย ผู้ใดอยากมาก็มาแหล้วเนาะ เอฟ ซี <laughs> เฮาแล้วข้าวแล้วน้ำอะเนาะเฮาก็เออสะดวกรับต้อนเพิ่นแหน่ถ้ามาช่วงเกี่ยวข้าวก็เออยาม
<laughs> อืม
รับต้อนเพิ่นบ่ทั่วถึง
อืม เพิ่นนี่ก็คือเป็น บ่าวโสดบ่นี่
โดย
อืม แบบลูกเมียเพิ่นบ่มีเนาะ
เพิ่นว่าบ่มีเพิ่นว่า
เพิ่นว่าบ่มี
โดย
หรือว่าเพิ่นเคยมีมาก่อนบ่
เห็นแต่เขาเจ้าถามเพิ่นเพิ่นว่าบ่เคยมี
อืมผู้บ่าวโสดมื้อนี้ก็เพิ่นสิมาอีกบ่
เห็นเพิ่นว่าเมื่อวานว่าสิมา
มาอีกเนาะก็คือมาช่วยเอาเพื่อนขึ้นห้างบ่
โดย ยังบ่ฮู้เลย
<laughs> มื้อวานนี่ได้จ้ะมื้อวานนี่เพิ่นมาหยังนะแบบมา
<laughs> ก็ ก็มาเล่นมาเบิ่งซื่อๆ
อืม ยกเป๋าเข้านำบ่ ฮะ <laughs>
บ่กล้าให้เพิ่นยกดอกเนาะ
โอ้ของหนักเนาะ
แม่น
ไผจะยกจ้ะเจ้า
มันก็เออน้องนี่แหละยกช่วยกันนี่แหละ
อื ม โดย ก็คือจักโมงเพิ่นสิมามื้อนี้
ก็ยังบ่ฮู้เนาะถ้าเห็นเพิ่นพู้นแหล้ว
ย้านเพิ่นบ่มาเนาะเฮาก็เว้าบ่ได้
โดย
ก็คือมื้อนี้อ่า มาเอาเพื่อนขึ้นห้างแล้วก็สิ มาหยังจับปลาได้บ่เจ้าน่ะ
แม่น
เป็นนี่ได้แบบลูดน้ำออกบ่เป่งน้ำออก
เปล่งน้ำออก
อืม เป็นได้ถ้าว่าเฮาอันปะไว้เด้อได้สะพรแบบ ตกแรงน้ำแห้งน้ำบกบ่
น้ำแห้งแล้วบางทีก็เออยันคนมาเอาเฮาบ่อยู่นะ
อืมก็คือแล้ว ให้แล้วหน้านี่ก็ทั้งสาวพอนี่ก็สิเมื่อนอนเฮือน
โดย
เจ้าก็บ่ได้มาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
มีแต่เอาเพื่อนขึ้นห้างขึ้นหยังไว้
อืม
ป้ายังบ่เต็มบ่นะเจ้าพร
หยังแหละ
อืม มาปั่นขึ้นแล้วก็ ลงไปยัดไปหยัง
มันยังบ่ได้ยัดเด้มีแต่ปั่นแต่ว่าเออเฮาก็ยังบ่ได้ขึ้น
อืม ปั่นได้ก็น่วมคมลงซื่อๆ
แม่นยังบ่ได้คมซ้ำมีแต่เออรถปั่นซื่อ
อืม อ่าเนาะเจ้า ต้องหา ชื่อหลังกะสีแล้วมามุงนี่ยาม
หาเงินอยู่
ยามฝนตกเลย
เจ้าบ่ซอยบ่
เนาะ
ซอยชื่อเด้
สาวพรต้องให้อันคนหักได้เนาะชื่อให้เนาะ
อ้าวเจ้าเป็นห่วงเนาะ อย่าว่าเจ้าเป็นห่วงเจ้าก็ซื้อซอยเด้
อื ม <laughs> ปกติได้จ้ะ
ปกติก็เออบ่ได้ใช้ปีนี้ก็เลยเฮ็ดห้างไว้
อืมปีแต่เก่าก็เฮาก็บ่ได้มุ่งบ่ได้หยัง
แม่น
มีแต่เอาขึ้นหางไว้ซื่อ
เฮา ห้างก็เฮาก็เฮ็ดปีนี้
แต่เก่าเด้
แต่เก่าก็ปะกองไว้นี่แหละ
อืมแบบมีเฮ็ดเพื่องเฮ็ดหยังบ่แบบช่วงยามฝน
มี มียามฝนน่ะมันออก
อืมถ้าเฮาเอาขึ้นแบบนี้ก็บ่มีนะจ้ะเนาะ
น่ะเฮ็ดจั่งใดทางงัวก็อยากให้
<laughs>
เฮ็ดก็อยากกิน
เฮ็ดก็อยากกิน ต้องเฮ็ดอาเอาไว้แน่เอาไว้ทั้งลุมแน่
ก็ยังหลายอยู่เผืองก็เอาไว้บ่หมดดอกก็สิเอามาไว้ลุ่มแหน่
อืม
เพราะยังบ่ได้คนมา
ถ้าเฮาป้าไว้ลุมสิก็บ่มีคนมาเอาแล้วเนาะ
บ่แล้วเราก็ต้องเฮ็ดรั้วย้านแต่งัวเขาเจ้าได้ยามปล่อยงัวเขาเจ้าก็มากินเราก็เฮ็ดรั้วไว้
อืม เพราะว่า งัวกับเจ้าปล่อยเนาะ
แม่น
เพิ่นก็สิมาแวะมาหยังนั่นแหละถ้าเฮาเฮ็ดหัวไว้ก็ถือว่า เพิ่นเข้าไปกินบ่ได้เนาะ
แม่น
อืม เฮ็ดหยังจะเตรียมมันกับข้าวไว้ให้ทั้งอ้ายเพิ่นบัดทั้งอ้ายเพิ่นมา
สิยังว่าเบิ่งป่านี่แหละเนาะสิได้หยังก็
โอ้เป็นปลาหยังปลา
มีซุปหน่อไม้แหน่แล้วก็ อ่อมหมูอ่อมหยังแหน่แล้วก็หยังแม่นปลาปอย
ปลาปล่อยบ่ เป็นปลาหยังปลานิลปลาหยัง
ปลาหยังเขาเอิ้นปลาหยังปลาปากบ่
อื
ปลาโต
ม
ขาวๆแดงๆนั่นนะหรือปลาไหนปลาหยัง
ใหญ่อะบ่เนาะ
บ่ใหญ่ดอกหาก็ปล่อยหว่างใดนี่
โอ้ถ้าว่าใหญ่เนาะข่อยสิหาธงก่อนตัวไหลใหญ่ข่อยก็จำใช้ธง
จักจักสิได้กินส่ำใด
<laughs> ปล่อยจักธงอะนะ
ปล่อยประมาณแสนปลายนี่แหละ
อืม หาปูหาปลาแน่เนาะไว้อันก้อยลาบสู่อ้ายเพิ่นกินเนาะ
โดย
มื้อวานนี่ได้จ้ะเฮ็ดหยังกินสู่
เมื่อวานนี้ลาบซี้น
ให้อ้ายเพิ่น ลาบชิ้นทางอ้ายเพิ่นซื้อมาบ่
ไปซื้อเอง
ไปซื้อเองอืมอ้ายเพิ่นเอาเงินให้บ่
โดย บ่
<laughs> เฮาจกบ่
เนาะและจกเนาะอืม
จกเลยเนาะ โอ้ยเฮาแบบว่า ผู้หญิงแบบว่าเกินร้อยนะเนาะสาวพรเนาะ <laughs> อ่าเนาะเป็นจังไดอันอ้ายเพิ่นมาแบบ เจ้าบ่ได้แบบนั้นบ่
อิหยังแบบใด
หึ บ่ได้ตื่นเต้นบ่ได้หยังบ่
บ่ก็บ่ได้ตื่นเต้นซื่อๆอยู่
ซื่อๆเนาะ อืม
ก็ธรรมดาแบบเออแบบพี่น้องมาเยี่ยมมายามนี่แหละ
อืมแบบ คนที่เจ้าคุยอันอยู่ ในกรุงเทพได้ซะ แถวในเมืองหั่นได้ซะ
อ้าวเพิ่นก็เออ
เพิ่นบ่ได้อยากมาดินมานั่นนำบ่เนาะ
จักแล้วช่วงนี้เงียบไปเลย
เงียบบ่
โดย
อืม เพิ่นก็เบิ่งอยู่ดอกคลิปเจ้านะ
เบิ่งอยู่บ่
เพิ่นเบิ่งตลอดเด้
บ่เจ้าคือรู้
แม่น อ้าวฮู้แล้วเนาะข่อย
ก็คิดอยู่เพิ่นคือเงียบไป
<laughs> ข่อย อืมเพิ่นบ่ได้โทรบ่ได้มาดินโทรดินน้ำเจ้าแล้วบ่
บ่หลายมื้อแล้ว
อื ม หลายมื้อแล้วเนาะ
โดย
คือหลายมื้อก็
จนจำบ่ได้แล้วจักจักมื้อแล้ว
จนจำบ่ได้ <laughs> อ่าคิดฮอดเพิ่นบ่
อ้าวก็คิดฮอดหมดแล้วเนาะผู้ใดก็คือเงียบหายคนเคยเว้าเคยคุยเคยถามเนาะว่าเพิ่นว่า
<laughs> คนเคยลมกัน อืมก็
คือเฮาและหมู่คู่ไปว่าโอ้เป็นหยังเพิ่นคือบ่เว้านำเฮาว่าคิด
จะคือเพิ่นน้อยใจจัก
จักแล้วเนาะ
เจ้าบ่ให้เพิ่นมาจักบ่สาวพร
โอ้ยเพิ่นอยากมาก็มาแล้วเขาเนาะโดย
มาได้เนาะ อืมเดี๋ยวสิบอกทางอ้ายเพิ่นเนาะว่าอ่าทางสาวพรก็ถ้าอ้ายบ้างก็มาดินได้เด้อเพราะว่าทางสาวพรเพิ่นนี่ตอนนี้เพิ่นแล้วเกี่ยวข้าวอะไรก็ทางสาวพรเพิ่นนี่ก็ถือว่าว่างเนาะ
แม่นอยากมาเล่นมาหยังก็มา
ว่างหรือว่าทางอ้ายสิมาดินมาหยังก็สาวพรก็ยินดีต้อนรับเนาะ
โดย
อืมเพราะว่ามีแต่ไลน์ เอฟ ซี เนาะเพิ่นเข้ามาดินมาหยัง
โดย ก็มาได้เฮาก็บ่ได้ห้ามบ่ได้ห่วงมาได้ต้อนรับเสมอ
สาวพรก็ ต้อนรับ อืม
<laughs>
<laughs> เนาะเพิ่นเมื่อจักโมงจ้ะสาวพรเพิ่นเมื่อบ้าน
แม่นสี่ห้าโมงเมื่อวาน้
โอ มาจนค่ำผู้บ่
แม่น
ตอนเช้าเพิ่นมาจักโมงจ้ะ
เช้าเติบเนาะ
อื
แม่นเก้าโมงบ่หรือแปดเก้าโมง
ม อยู่บนมือเลย
แม่น
เจ้าพาเพิ่นไปเลาะทางใดจ้ะ
โอ้ยบ่ได้เลาะเลยสิเลาะเบิ่งหยังเข้าก็ตัดหมดแล้ว
<laughs> มีแต่อยู่เถียงไร่เถียงนาอย่างเงี้ยเนาะบ่จักความไปเลาะทำยามเกี่ยวข้าวยังว่าแบบเฮาให้เพิ่นลงเกี่ยวข้าวหาให้นั่นให้นี่ <laughs> ก็คือตอนนี้แล้วเบิดแล้วเนาะ
แม่น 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 โดย
อ่า
จักได้มามื้อนี้ใช้งมปลาแล้ว
งมปลาเพิ่นสิลงบ่
เอ้าบ่ฮู้เว้าก่อน
เพิ่นสิ เออเพิ่นสินั่นอยู่บ่คือลมแท้มื้อนี้อ้ายเพิ่นบ่หนาวบ่
เว้าไปก่อน
ถ้าถ้าทั้งอ้ายเพิ่นลงงมปลาเจ้าก็สิลงงมนำบ่
โอ้ลงก็แล้ว
ลงแล้วบ่ <laughs> หุดน้ำแล้วได้เนาะ เฮ้ยเนาะมาเด้อ เอฟ ซี เด้อมางมปลาช่วยสาวพรเนาะมาอ่ามัดเพื่องขึ้นห่างโจมเพื่องขึ้นห่างช่วยสาวพรเนาะ
เลย
อ่าคนที่อันเคยเงียบไปกะทักเขามาหาสาวพรเด้อเนาะโทรมาหาดินน้ำสาวพรแน่ตอนนี้กะสาวพรกะเพิ่นกะเงาเงาแน่แหละเนาะ <laughs> เห็นหลายคนเคยคุยกันวันหายเงียบไปเงียบไปสองสามมื้อซ้ำดอกอ่าเงียบไปอ่าเป็นปีแล้วเนาะสาวพรเนาะ <laughs> อ่าจังใดกับสาวพรยังกินฮอดคือเก่าเด้อเนาะ เอฟ ซี ทางใดกันเนาะสาวพรเนาะ
โดย
อ่า เอฟ ซี หรือว่าคนหักสาวพรก็คิดฮอดคือเก่า เอฟ ซี ทางพังลาวได้สาวพร
ใส่ม้อยคือกันก็โอ้แต่ดนแล้วก็เคยโทรมาอยู่แต่นี่ก็มิดจ้อย
มีอยู่บ่ อืม มีจ้อย
เลย
ใจของเจ้านี่เจ้าฮักทั้งหลายๆกลัว
เว้าพื้นหักเนาะเออก็ยังบ่ทันเว้า
ยังบ่ทันเว้าแต่ตอนนี้ถ้าว่ามีอ่ามี
แม่น
เอฟ ซี ทางหลายอย่างมาเยี่ยมมาหาก็คือต้อนรับเสมอเนาะ
ต้อนรับนะเพิ่นอยากมาลิ้นมาหัวก็มาได้เนาะ
อืม
คันมาปุ๊บปั๊บก็โอ้ก็ยาเขาแล้ว
เอามือมือก่อนหันมี เอฟ ซี ทางไหนสามานะสาวพร
บ่ฮู้แล้วบ่เห็นนี่นะ
เพิ่นมาหาไผนะหาเจ้าหรือหาสาวแวว
ก็เฮาอยู่หน้ามื้อนั้นเฮาบ่ฮู้
อื
จักหาผู้ใดแหละ
ม บ่ คือว่ามี เอฟ ซี มา เอฟ ซี มามาหาสาวพรอีกบ่วะคือมาดุไทยสาวพรนี่วะเบิ่งมื้อนี้ข่อยสิมาลัดรถวะมาลัดอยู่นานี่
<laughs>
แต่ทั้งอ้ายเพิ่นบ่มากะได้กลับพี่นะเฮาเนาะ
บ่ได้ที่แล้วกินปลามื้อๆหาบ่ต้องไปไสมื้อนี้
โอ้เนาะ ตัวใดชี้ใหญ่ก็เตรียมถุงไว้เลยแล้วเฮานี่เนาะ
เตรียมโลดเทถุงโลด
<laughs> อ่าแล้วแล้วก็ ไปว่าไปเกี่ยวข้าวซอยข่อย
อ้าวแล้วเวียกก็ไป
อยู่นา อืมคือว่าระเบียบเพิ่นยังหลายเนาะ เพื่องกะกองบ่เริ่มเทิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้แลเฮากะสิทาน
ยัง
คนฮักมันของสาวพรหรือว่า เอฟ ซี ของสาวพรเพิ่นเนี่ยเพิ่นออกมาเนาะ
เดี๋ยว
รออีกจักหน่อย จักหน่อย นี่ก็ ไผนี่ ฮะ
ฮะ
ไผนี่
พี่น้องนี่แหละ
พี่น้องเพิ่นมางมปลา
แม่นมางมปลาให้เฮากินเฮาหนาว
มางมปลาให้ อืม งมปลา ปิ้งปลาไว้แล้วเนาะ
เลย
เอฟ ซี สาวพรมาโว้ ปิ้งบ่สุกเพิ่นให้แล้วเนาะ
<laughs>
บ่ทันกินเพิ่น อื
หาบ่ได้แหล้ว
ม
เฮ็ดบ่ทันเฮ็ดจั่งใดเนาะ ปลาอยู่ในหนองเนาะบ่อยู่แม่นอยู่กระชังเนาะที่มันโตะตักขึ้นมาแล้วปิ้งเนาะ
<laughs>
<laughs> จักสิได้หรือบ่ได้อันนี้ก็
อืม เจ้าโทรไปหาเพิ่นนะบ่ว่าเพิ่นสิมาบ่มื้อนี้เพิ่นมาแท้บ่สาวพร
เพิ่นโทรมาแล้วบ่ได้รับเลยถามเพิ่นว่าสิมาบ่เพิ่นว่าสิมาเพิ่น
อืม เพิ่นออกมาหาเจ้านี่จักมื้อเลย
ก็สองมื้อเนาะตอนนั้นเพิ่นมาก็มารอบค่ำประมาณสี่โมง
โอ้มามาสองเทื่อแล้ว
แม่น
ถ้าเพิ่นมาอีกนี่เป็นเทื่อที่สามบ่
แม่น
อืม แต่เพิ่นสิมาอยู่อยู่ลาวเฮานี่จักมื้อสาวพร
เห็นว่ามื้อนี้ก็กลับแล้ว
โอ้ก็คือมื้อนี้ออกมาหาเจ้านี่ก็ถือว่ามาลาเจ้านี่ก็สิได้กลับแล้วบ่
แม่น
อยากไปนำเพิ่นอยู่บ่
ก็บ่ได้อยากไปเนาะ <laughs>
<laughs> เพราะว่าเฮาอยู่ทางนี้ก็เวียกหลายแน่เนาะ
แม่น
โดยโดย อ่าเนาะ เจ้าอายุจักปีแล้วจ้ะพรข่อยลืมละ
อ้าว <laughs> สิสิเข้าสามสิบเอ็ดแล้ว
โอ้สิเข้าสามสิบเอ็ด
แม่น
อืมยังงามเนาะเจ้านี่ก็คือเป็นผู้เอื้อยเอื้อยกก เอื้อยกกเนาะ
แม่น
เอื้อยกกสาวแววนี่เป็นน้องคนที่เท่าไหร่สาวแววนี่
ที่สาม
ที่สามอืมเพิ่นก็ งามตามลำดับลำดับขึ้นไปเนาะ <laughs> เออสาวพรเพิ่นก็สีอ่าตัวน้อยกว่าน้องเนาะ เพิ่นสิตัวน้อยเด้ คืออยากมานี่ก็มาหาสาวพรได้เนาะมาดินน้ำเพิ่นได้
โดย โดย
เพิ่นก็ยินดีต้อนรับ <laughs> รอให้ทางอ้ายเพิ่นมาตอนนี้ก็ เฮาก็สิไปงมปลาถ่าเนาะงมปลาถ่าอ้ายเพิ่น
โดย
พู้นแหละบัดอ้ายเพิ่นมาก็พอดีแหละ จับปลาขึ้นมาต้มมาแกงถ่าอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
ป้าฉาสาวพรเนาะ เฮาไปงมปลาถ่า ถ่าอ้ายเพิ่น รอถ่าอ้ายเพิ่นมา จัง จังท่วงจังทันเนาะทันแกงทันกิน ไปสาวพร อ่ะสบายดีก่อนสาวพร สบายดีก่อน
โดยสบายดี
โดยเนาะเดี๋ยวเฮาสิ อ่า ไปงุมปลากับสาวพรเนาะ
งมบ่
ไปสาวพร แม่นแม่นโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทั้ง อ่า สาวพรหรือว่าทั้งญาติสาวพรเนาะกำลังอ่า ปล่อยน้ำออกพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าเตรียมสิงมปลาแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวอ่า เอฟ ซี เพิ่นมา เดี๋ยวบ่มีอ่าของอยู่ของกินให้ทาง เอฟ ซี หรือว่าคนหักของสาวพรเพิ่นเนาะ อ่าจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวพรเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็ เอฟ ซี หรือว่าคนหักของสาวพรแหละเพิ่นก็สิเข้ามากิน อ่า ต้มปลาเนาะหรือว่ากินปิ้งปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่หน้าของสาวพรนี่แหละมือ มือวานนี่เนาะก็มีหลายคู่หลายคนเนาะก็มาสัมภาษณ์ทางสาวพรหรือว่า คนหักของสาวพรนั่นแหละเนาะ ก็สาวบัวก็บ่ได้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่าเกี่ยวข้าวมื้อนี้ก็เลย มา หาสาวพรอยู่หน้าเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะจังไรก็ผู้นแหละรอ อ่า เอฟ ซี ของสาวพรเพิ่นมาผู้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวบัวสิทายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ อ่าแต่ตอนนี้สาวบัวก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ฝากติดตามหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี